สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับวิชาดนตรีสากลในแบบฝึกหัดที่ สิบเจ็ด นะครับนักเรียน เอามาดูในแบบฝึกหัดครับนักเรียนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นักเรียนดูแบบฝึกหัดข้างล่างนะครับ โน้ตมีทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สองบรรทัด นะครับ บรรทัดละสองห้อง นะครับ นักเรียนดูโน้ตในบรรทัด ที่หนึ่งนะครับ ห้องที่หนึ่งนะครับเป็นตัวดำนะครับ เสียงโดเรมีฟาซอนนะครับ ห้องที่หนึ่งจะมีเสียงโด เสียงเร เสียงมี เสียงฟานะครับ ส่วนห้องที่สองจะเป็นเสียงซอน นะครับ ห้องที่หนึ่งจะเป็นตัวดำทั้งหมดเลยนะครับ ห้องที่สองจะเป็นตัวกลมนะครับ ตัวกลม ตัวดำห้องที่หนึ่งกด ตัวละหนึ่งจังหวะนะครับ ก็คือกดเสียงโดเสียงไปถึงเสียงฟาเนี่ยตัวละหนึ่งจังหวะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ไปกดเสียงซอนในห้องที่สองกดค้างไว้นะครับนักเรียน กดค้างไว้สี่จังหวะ ถ้าเล่นต่อกันจะได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เสียงซอนนี้กดค้างไว้นะครับ อ่า มาดูห้องที่สอง เอ้ย บรรทัดสองนะครับ เหมือนกันนะครับ บรรทัดที่สอง ส่วนโน้ตเหมือนกันนะครับ ก็แต่นะครับ แต่ บรรทัดหนึ่งเนี่ย จะไล่จากเสียงโดไปหาเสียงซอน บรรทัดที่สองนะครับนักเรียนจะไล่จากเสียงซอน ลงมาหาเสียงโดนะครับ อ่า เสียงโดตัวสุดท้ายนะครับในบรรทัดสองก็กดค้างไว้เหมือนเสียงซอน ในบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ที่ง่ายๆก็คือเรากดบรรทัดที่หนึ่งขึ้นไปนะครับ โด เร มี ฟา ซอน เรากดเสียงซอนค้างไว้อยู่นะครับ ช่วงต่อระหว่างบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองให้เราย้ำลงมาบรรทัดที่สองห้องที่หนึ่งปุ๊บเราย้ำซอนอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ไล่กลับลงมานะครับซอน ฟา มี เร โด ถ้ากดต่อกันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ย้ำซอนนะครับห้องที่หนึ่ง บรรทัดสอง จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใส่ถ้านับ เรานับจังหวะขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวจะกดแบบไม่มีจังหวะก่อนนะครับนับสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป ย้ำเสียงซอนนะครับ ย้ำเสียงซอนก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไล่กลับลงมาบรรทัดสองนะครับ ถ้าเล่นใส่จังหวะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นไปพร้อมกับครูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป อย่าลืมย้ำเสียงซอนนะครับ บรรทัดสอง หนึ่ง สอง สาม ไป บรรทัดสองครับ ซอน อีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม ไป บรรทัดสอง อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป บรรทัดที่สองครับ สุดท้ายนะครับพร้อม หนึ่ง สอง สาม ไป อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียน ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็คงจะพอไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดต่อไปแบบฝึกหัดที่สิบแปดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ